สวัสดีค่ะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อยายสนเก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มาค่ะ มาชมวิวทิวทัศน์สวยๆกับยายสนเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นแม่น้ำติดอยู่กับหมู่บ้านที่ยายสนอยู่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า หน้าร้อนเขามันจะ แป๊บเดียวนะพี่น้อง ตรงนี้ก็มีท่าน้ำให้เล่นอยู่แต่ว่ามันหนาวตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ยน้ำลงไม่ได้เลยน้ำใสๆแต่ก็ลงอาบไม่ได้แล้วพี่น้องจ๋า เย็นเจี๊ยบเลย เพราะว่าตอนกลางคืนอุณหภูมิก็บวกแค่4แค่5เองพี่น้อง หนาวแล้วค่ะ มาค่ะ มาเที่ยวฟินแลนด์กับยายสนค่ะ ค่ะยายสนก็เก็บภาพสวยๆมาฝากแล้วค่ะพี่น้อง มันสวยสวยพี่น้องเอ้ยยายสนสะอ่อน มองไปทางไหนก็เหลืองอลาม สีเหลืองสีแดง ยายสนก็เลยเอามาอัดรวมๆกันเก็บภาพไว้พี่น้องเอ้ยปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า ยิ่งเข้าไปในป่าในดงเด้อพี่น้องเอ้ยเข้าไปในป่าในเขามองเข้าไปโอ้ยยิ่งแต่สวย ตอนนี้มองไปในป่าอย่างสวยพี่น้องเอ้ยถ้าไปยืนอยู่บนยอดเขามองไปไกลๆเนี่ยตัว สวยมากเลย ยายสนก็เก็บภาพมาฝากเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยดูช่วงหิมะตกเดี๋ยวยายสนก็จะถ่ายมาให้ดูอีกเด้อค่ะนั่นก็ยิ่งสวยไปอีกแบบหนึ่งเด้อ อันในใบอันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องจ้าดูดิ ตอนแรกมันก็เป็นสีเขียวๆพอเป็นเขียวๆแล้วมันก็จะเป็น มีจุดของมันขึ้นมาเนี่ยค่ะเห็นไหมพี่น้องจ๋ามันจะมีจุดขึ้นมามันก็ค่อยเป็นสีม่วงสีม่วงสีม่วงมา พอออกมาม่วงแล้วก็จะออกมาเป็นสีแดงพี่น้อง ไม่อยากให้มันร่วงเลยเนาะพี่น้องอยากให้มันอยู่แบบนี้เนาะสวย มันก็แทนดอกไม้ได้เลยเนาะพี่น้อง ยายสนสะออนหลายพี่น้องเอ้ยยายสนก็เลยอดเก็บภาพไม่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สวยมากจริงๆ ก็เลยเอาภาพมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋า ไงก็อย่ารำคาญยายสนเด้อพี่น้องยังไงก็กดติดตามให้ยายสนด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้สนทำคลิปหน้าด้วยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ยิ่งต้นนี้เด้อพี่น้องเอ้ยยิ่งสวยหลายยายสนไปยืนอยู่ใต้ต้นยายสนก็สะออนพี่น้องจ๋า เวลาลมพัดมาน่ะมันร่วงลงมาพี่น้องเอ้ย ใบสีทองปลิวลงมาละวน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 โอ้ยสวยหลายพี่น้อง ยายสนนั่นแหละสะออนหลายคิดถึงพี่น้องเองเด้ก็เลยเก็บภาพมาให้พี่น้องเองได้ดูพี่น้องจ๋า มันสวยมากจริงๆขนาดยายสนอยู่นี่ก็หลายปีแล้วก็อดตื่นเต้นกับมันไม่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสวยจริงๆยิ่งในภูเขายิ่งแต่สวยมากกว่านี้อีกมีผสมผสานกันหลายสีหลายอย่างโอ้ย ตื่นตาตื่นใจเด้อพี่น้องจ๋า ค่ะอันนี้ก็ต้นอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เขาเรียกต้นกล้วยวูค่ะ ต้นกล้วยวูมันจะมีประโยชน์หลายอย่างเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ ใบมันนะใบอ่อนๆเขาก็เอามาทำเป็นยาได้เพราะว่ายายสนเคยอ่านในหนังสือยายสนเอามาทำเป็นชาผสมกับใบพวกไอเบอร์รี่ต่างๆนะเอามาผสมกันค่ะ มันจะมีหลายอย่างที่ว่าใบ ตามธรรมชาติของเขานี่แหละค่ะคือเหมือนบ้านเราสมุนไพรนั่นนะ ค่ะ เป็นสมุนไพรแต่ว่าใบกล้วยบูนี่มันจะกิน จะใส่น้อยลงเพราะว่ามันจะแรงมากเลยค่ะพี่น้อง ที่นี่ อย่างต้นมันเราก็เอาไว้นั่นไปเจาะแล้วก็เอาท่อใส่น้ำมันจะไหลลงมาเราก็เอาเนี่ยไปต้มไว้น้ำมันจะสะอาดเขาจะ เห็นข้างบ้านเขาทำกินมาใหม่ๆก็ไปถามเขาว่าทำอะไรเขาก็ให้กินมันก็เป็นจืดๆและน้ำมันค่ะแต่ว่ามันก็ เขาว่าไปซัดขับสารพิษอะไรของเขาก็ไม่รู้ยายสนก็ไม่ได้ รู้รายละเอียดตรงนี้นะคะเนาะเห็นแต่เขาเอามาดื่มมากินกันแต่ว่าใบมันอะ ใบมันมีประโยชน์กับยายสนมากมากพี่น้องจ๋า มีประโยชน์มากยังไงปีหนึ่งปีหนึ่งยายสนทำนะปีละ300-400 กรัมนะสมัยก่อนนะ มีแรงทำเอามากำแพร่กำนี้เดียวยายสนก็เอาไปขายกำละ4 ยูโรพี่น้อง ช่วงคริสต์มาสเขาจะนิยมใช้กันพี่น้องจ๋าเขาเข้าซาวน่าช่วงเทศกาลแล้วเขาจะเอาไปฟาดตัวเขาเข้าซาวน่าเขาจะฟาดตัวให้มันเลือดลมมันวิ่งมันเดินนะคะพี่น้อง นั่นแหละยายสนถึงบอกว่ามันมีประโยชน์กับยายสนมากมากยายสน ก็ได้เงินเพราะมันนี่แหละค่ะเพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปลงทุนอะไรเนาะค่ะเนาะก็ลงแต่แรง เพราะว่ายายสนมีที่ขายก็เลยมันก็พอขายได้ค่ะ ก็พอได้เงินแต่ละปีแต่ละปีพี่น้องจ๋า แต่ที่นี่ต้นของมันเด้อค่ะเด้อต้นของมันจะถ้าเอาไปทำเป็นฟืนน่ะ ไม่ขีดก้านเดียวก็ติดพี่น้องเปลือกมันน่ะ เปลือกมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะไม่ขีดก้านเดียวก็ติดเลยค่ะ
Erinomainen pysäytyslyönti. Takatyönnön taikuri.
Sen verran tippua tuolla samalla hienosti pelattu tärkeä, hyvinkin tärkeä game.
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นแม่นตุ ต้นแม่นตุก็หมายถึง บ้านเราก็เรียกสนหนาวเนาะพี่น้อง ที่ยายสนเก็บเอาลูกมันมาทำเป็นของประดับตกแต่งช่วงคริสต์มาสนะมันเป็นสนหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ทางเมืองไทยเรา รู้สึกว่าจะทางหนาวหนาวนะมันจะมีทางจังหวัดเลยหรือเปล่าตามเขาตามอะไรนะยายสนว่า เคยเห็นเขาไปถ่ายรูปว่าทางจังหวัดเลยมันมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายสนเก็บเอาไอ้ลูกมันค่ะมาทำของตกแต่งประดับช่วงคริสต์มาสค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สร้างรายได้ให้ยายสนได้เยอะเลยแหละค่ะพี่น้อง อันนี้ภาพนี้ยายสนไปถ่ายในป่าเด้อพี่น้องจ๋าในป่ายายสนไปเก็บเบอร์รี่มา ก็เลยถือโอกาสถ่ายเอาในป่าในป่าก็สวยสวยพี่น้องเอ้ยมองไปทางไหนก็สวย ไปหมด จนยายสนอดเก็บภาพไม่ได้พี่น้องจ๋า นั่นแหละ
Ruotsalainen ja Peter selvittää pisteet.
ยายสนไม่อยากให้มันร่วงเลยตอนนี้ แต่ว่ามันก็สวยอีกแบบหนึ่งพี่น้องจ๋าพอมันร่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหนาหิมะลงเด้อค่ะเด้อหนาหิมะลง มันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเด้อค่ะเด้อพอหนาหิมะลงมันจะ พวกหิมะจะมาเกาะตามกิ่งเวลา แรงกดอากาศต่ำๆนะคะมันจะเป็นเกล็ดหิมะของมันเองตอนนั้นก็สวยอีกแบบหนึ่งพี่น้องจ๋า ถ้าต้น คริสต์มาสหรือว่าต้นสนหนาวหิมะมันจะร่วงลงมาใส่นี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งยังไงก็ฝากคลิปยายสนชีวิตในฟินแลนด์ด้วยนะคะเด้อ